สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็ จะมา แยก กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ จากในถาดนี้เพาะไว้ได้สี่วันนะคะ แล้วก็จะเอาออกไปใส่กระถาง อันนี้เป็นการทดลองนะคะ แล้วก็จะเอาหนีหอยทากด้วย เดี๋ยวได้ผลเป็นยังไงจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ นี่ เราจะเอามาใส่ ในกระถางนะคะ เพราะว่าในนี้หลุมถาดหลุมเขาเล็กนะคะ ก็กลัวจะจะไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าที่ควรก็เลย เอามาลงดินทดลองลงดินดูไวๆ ปกติแล้วต้องสิบวันไปแล้วถึงจะเอามาย้ายนะคะ อันนี้ก็พอดีเลย เครื่องตัดหญ้า เมื่อเช้าไม่รู้ว่าผสมน้ำมันผิด ไม่ได้ผสมน้ำมันผิดหรอก คือเปลี่ยนน้ำมันผสม น้ำมันออโตลูปนะคะ ผสมกับใส่กับ เครื่องตัดหญ้าไปเปลี่ยนยี่ห้อ เครื่องไม่ติดเลยลวนไปเลย ทั้งๆที่เครื่องนี้ดึงแป๊บเดียว ครั้งเดียวนี่ติดเลย กลับลวนเลยดึงเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็ไม่ติด เลยเทน้ำมันทิ้งออกหมด ไม่รู้เป็นเพราะน้ำมันผสมหรือว่ามันเป็นเพราะน้ำมันเบนซิน น้ำมันเบนซินก็สีชับกลชับกลเหมือนกัน ตอนนี้ ปั๊มน้ำมันก็ไอที่จะซื่อจะสัตว์เลยก็หายากจัง เพราะคนแถวบ้านก็โดนมาหลายคนเลยเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่า อันนี้ก็เป็นของ รัฐบาลก็ไม่น่าเนาะ เติมรุ่นนี้และเติมแล้วไม่ติดเลย ดึงล้วนล้วนลุยลุย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้อง เอาออกไปหาช่างว่าเป็นเพราะน้ำมันหรือเปล่า เสียเวลาไปอีกหนึ่งวัน เพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็คือ ร้านเขาปิดด้วยไม่ใช่อะไร ก็เลยทำอะไรไม่ได้เลย กะจะมาตัดต้นกระถินตรง หน้าบ้านสักนิดนึง จะปรับภูมิทัศน์ใหม่สักหน่อยนึงเลย ทำไม่ได้เลย ต้องนิ่งๆเฉยๆไปก่อน ไปนั่งถางก็โหเมื่อยจังเลย เราเคยใช้แต่เครื่องทุนแรงเนาะพอมาใช้แต่กำลังอย่างเดียวโอ้โหแย่มาก ไม่ไหวเลย ร่างกาย เลยพอดีละดินอันนี้ผสมไว้ตั้งแต่ เมื่อสามวันก่อน ฝนลงมา แล้วมาเช้านี้ก็แดดแรงแรง จะชำตั้งแต่ตอนเช้าจะย้ายมาตั้งแต่ตอนเช้า มาดูอีกทีซิดินร้อน ชำไม่ได้อะไรพยอมก็เลยต้องหางานอื่นทำไปก่อน ส่วนงานตรงนี้ก็เอาล่มกั้นเขาไว้ อันนี้มีสามต้น ก็จะมาทดลองปลูกตรงนี้ อาจจะงอกงามดี ก็จะได้ ปลูกกินเองนะคะไม่ต้องปลูกเยอะ จะได้ดูแลให้ทั่วถึง สามารถจะทำแขวนได้ด้วยนะคะ เดี๋ยว ถ้าเราปลูกเยอะ เราจะต้องขายมาก่อนนี่ทำเป็นแปลงใหญ่เลยขาย ตัดชนิดหนึ่งอย่างหนึ่งละสิบกิโล ก็เอาไปส่ง แต่ที่นี้ต้องไปดึกก็เลย ทำไม่ไหว อันนี้ก็ปลูกแค่พอกินนะคะปลูกหลายๆอย่างสลับกันไปเรื่อยๆ พออันนี้โตเริ่มกินได้แล้วก็ปลูกใหม่ได้หรือจะปลูกชนิดอื่นอีกก็ได้นะคะ แต่อันนี้เป็นการทดลองเฉยๆว่า ย้ายตั้งแต่ต้นเล็กๆแบบนี้ จะสามารถปลูกกินได้ไหม อันนี้ก็ใส่กระถางเพราะว่าเป็นการที่ว่าจะยกง่าย ย้ายง่าย อันนี้ก็เป็นดินที่หมัก ด้วย ใบ ชมพู่นะคะ หมักไว้ ก็สูงเรียกว่าสูงมิดหัวเลยแหละ กว้างกว้างสักสองวายาวสักสองวา สูงมิดหัว ใช้ปุ๋ยคอกไป สองกระสอบปุ๋ย แล้วก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สองพรวย พรวยรดน้ำ อ่ะ อันนี้ทำไมไม่ออก อันนี้ถ้าเราย้ายไวๆก็อาจจะดีกว่า ที่เราจะย้าย ตอนกล้าโตและต้นเอียงไปพับมานะคะ เห็นเขาปลูกในกระถางเห็นเพื่อนๆปลูกในกระถางกันก็เลยอยากจะลองปลูกดูบ้างนะคะ มีหลายคนนะคะเข้ามาบอกบ้านไร่วังพยอมว่าที่มีเยอะแยะทำไมไม่ปลูกลงดินไปปลูกทำไมในกระถาง ต้องหากระถางให้วุ่นวาย อันนี้ไม่ได้วุ่นวายนะคะเพราะว่ากระถางนี้ เป็นกระถางต้นไม้เก่า ที่บ้านไร่วังพยอมเอาต้นไม้ที่ชำไว้ออกไปปลูกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือกระถางยังว่างเพราะยังไม่ได้ชำต้นไม้ ก็เลยทดลองจะเอามาปลูกผัก เห็นหลายๆช่องเขาทำปลูกใส่กระถางกัน แถมประดับได้ด้วยก็เออดีเหมือนกันเนาะ และต้นแข็งแรงดีก็เลยอยากจะลองปลูกดูบ้างถ้าได้ผลดีเดี๋ยวจะได้ ปลูกชำแล้วก็เอาไปไว้ที่บ้านที่อ่างทองนะคะ เพราะที่นู่นไม่มีไม่มีคนปลูก มีแต่คนกิน มีแต่คนกิน คนปลูกไม่มีคนรดน้ำก็หายาก แต่คนกินชอบ เพราะว่าอันนี้เป็นดินดินที่หมัก ด้วย นี่ใบยังยังยุ่ยยุ่ยแล้วนะคะแต่ยังไม่ยังไม่ละเอียดเป็นผง ยังเป็นใบใบอยู่ ก็เลย เอามาทดลองดูก่อน ส่วนแถบทางนี้ เพาะผักชีไว้นะคะยังไม่มีวี่แววเลยนะคะเงียบชี้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะงอกหรือไม่งอกนะคะนี่มีมีเม็ดลอยๆเดี๋ยวลอยโรยไว้ก่อนปิดปิด ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นจะงอกหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เราก็ย้ายลงกระถางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดเลยได้สิบกระถางพอดีนะคะ รดน้ำแล้วล้มเลย ต้นเขายังอ่อนจัดนะคะ อันนี้ก็จะตั้งไว้กลางแจ้งเลยนะคะ ว่าคืนนี้เผื่อฝนจะตกพรำๆหรือว่าน้ำค้างนะคะ เขาก็จะได้ โอโซนอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ เพราะอันนี้ อยู่ในร่ม อยู่ในโรงเรือนนะคะ โอ้ยต้นอ่อน รดน้ำแรงไปหน่อยสงสัยจะต้องใช้ ใช้ขวดเล็กๆมาลดซะแล้ว ต้นล้มปักดินเลย อันนี้ถ้าเขารอดนะคะ รับรองได้เลยนะคะ ว่า ได้ต้นอวบสวยแน่นอนนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ